ไป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยามเช้านะคะ ยามเช้า ตอนนี้น่าจะประมาณเจ็ดโมงนะคะ yasothara เพิ่งมาถึงบ้านนะคะ จากอำเภอเมืองนะคะ มาที่อำเภอสังขะนะคะ ตอนนี้ก็ยามเช้าลูกๆนะคะ มาต้อนรับ เห็นไหม อันนี้ลูกชาย หลานชาย อันนี้ลูกสาวนะคะ ชื่อปามี่นะคะ อันนี้บ้านยามเช้าของป้าดาเนาะ โอเค อันนี้ศาลพระภูมินะคะ ที่เดิมนะคะ โอเค uh, morning I would like to say uh, my farmer <laughs> นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ฉันกำลังจะนำเสนอในเรื่องของ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูบ่อปลา บ่อปลานิลนะคะ น่าจะถึงเวลา ตัวเข้าโตแล้วนะคะ คุณแม่ก็มาโปรยเหมือนลักษณะว่ามาให้อาหารเขาตลอดนะ นี่ก็คือบ่อปลานะคะท่านผู้ชม อันนี้บ่อปลา แล้วก็มีต้นกล้วยแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะ อาจารย์จะเก็บใบนี้ก่อน อันนี้เรียกว่าใบใบอะไรนะ เขาเรียกว่าใบอะไรนะ เออ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ ฉันยอมแล้ว ฉันจำมันไม่ได้อ่ะ เอ่อ ใบส้ม ใบมะกรูดใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาเข้าไป นะ อยากกิน อยากกิน อันนี้เดี๋ยวเก็บใบนี้ไป ไปทอดใส่พริกนะคะ ทอดใส่พริกแล้วก็ทำอะไรบางอย่างนะ เพื่อให้อาหารมัน มันเขามีกลิ่นหอมนะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนาเปล่าไม่ใช่ หลังบ้านนะฮะ เป็นหลังบ้าน อ่ะ มาดูบ่อปลายามเช้า นี่คือบ่อปลายามเช้า ปามี่ทำอะไรขึ้นมา ปามี่ทำอะไรขึ้นมา